สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะคะ วันนี้หน่องก็คึกนะคะหน่องก็เลยอัดคลิปอันนี้นะ เนื่องจาก มีเสียงตอบรับนะคะ จากการทาปากซีดของหน่องนะคะ หน่องก็เลยอาจจะมีบางคนสนใจแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทาแล้วจะสวยหรือเปล่าเนาะสีมันจริงๆแล้วเป็นยังไงกันแน่นะคะ ตอนนี้หน่องกำลังบ้า Lipstick Mac อยู่นะคะ นี่หน่องซื้อมาเยอะมากเลยหน่องซื้อไม่เยอะมากหรอกหน่องซื้อมาประมาณตอนนี้มีประมาณ10อันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีที่เราชอบ คือเป็นโทนชมพูนะจริงๆแล้วเราสามารถไปลองได้ที่ร้านนะคะ เราควรจะลองสีที่มันเหมาะกับเราที่สุดนะคะบางทีเนี่ยสีของคนนี้ทาสวยมันทาปากเราอาจจะไม่สวยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหน่องจะทาให้ดูว่าจริงๆแล้วสีมันเป็นยังไงนะคะ สีที่แท้จริงของมันวันนั้นหน่องทา2สีนะคะ คือสี Blanchetti นะคะ Blanchetti yeah นี่เป็นเกี้ยงนี้ ทาที่แขนให้ดู นี่ ที่แขน ทาแล้วมันก็จะเนี่ยจริงๆแล้วมันดูเหมือนชมพูนะ แต่ว่าถ้าทาปากเรามันจะซีดมากเลยแบบเหมือนป่วยมาก สามารถทาแล้วแบบดูเหมือนคนใกล้จะเป็นลม ขอปิดอีกเครื่องนี้ก่อนอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ทาก็คือสีเซนเจอร์แมงนะคะ มันเซนเจอร์เมนเซนเจอร์เมน น้องคาดว่ามันจะเป็นอะไรสักอย่างในปารีสหรือเปล่า น้องเคยได้ยินชื่อทีมบอลว่าปารีสเซนต์แชร์แมง เวลาทามันก็จะเป็นสีอย่างนี้ ดูสิ ชมพูมาก น่ากลัวที่สุด สีนี้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ Lipstick Mac ของหน่อง เพราะว่ามีพี่คนนึงซื้อมาแล้ว เจ้คิดว่าสวยนะคะ แต่พอเจ้ทามาแล้วเจ้รับตัวเองไม่ได้ เจ้ก็เอามาขายต่อหน่องซะงั้นนะคะ หน่องก็เชื่อคนง่าย หน่องก็ซื้อมา แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น Lipstick ที่ทาแล้วมันแบบ มันติดปากเราดีนะคะ มันสามารถเปลี่ยนสีปากเราไปได้เลยนะ เป็นสีที่ต้องการจริงๆนะคะAnd then หน่องก็เลยจะทาให้ดูเนาะ นี่ดูนะปากหน่องตอนแรกสีอย่างนี้นะคะ มันจะแบบมีดำๆนิดนึงด้วย เราก็จะทาแบงเคตตี้เข้าไปก่อน นะคะไร้ซึ่งอุปกรณ์เสริมใดๆ ป้ายเข้าไปเลยจ้ะ ถ้าเกิดว่าคน ผิวสีคล้ำๆหน่อยอะ จะทาสีนี้สวยนะ มันจะออกแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่ casual แบบดูแบบ เหมาะกับวันเบาๆเห็นไหม พอทาแล้วมันจะแบบเนี้ย ป่วย ไปนอนก่อนนะ ป่วยขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็วันนั้นก็ทาสีนี้ด้วย ทาไปอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ มันก็จะเนี่ยออกเป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละ เหมือนแบบ โดดๆอะนะ ทาแล้วจะแบบ เห็นปากในระยะ300 เมตร ถ้ามันเป็น Amplify สีอื่นเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่านี้นะคะ อ่ะ เป็นไงคะ ไหวไหม ทาให้ดูนะ คือแบบ ถ้าคิดจะไปซื้อก็ Lipstick มันก็แท่งละ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ไม่ถูกนะคะ ก็ประมาณ800กว่าบาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อดิวตี้ฟรีก็อาจจะ แล้วถ้าที่ดิวตี้ฟรีเมืองไทยก็680จ้ะ ไม่ใช่วันนี้นะคะ ไหนๆก็ทาอัดไปแล้วนะคะ เราก็จะให้คุ้มค่านะคะ เราจะ วันนี้น้องขอส่งเสียง ของน้องไปถึงทุกคนด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ชีวิตขาดความหวานมากเลย ขอความหวานนิดนึงเนาะ โอเค ก็คือแบบไม่ได้ถามว่าใครอยากฟังหรือเปล่า อยู่ๆก็เล่นซะงั้นนะคะ โอเค จ้ะ ขำๆเนาะ
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอเองนั้นสำคัญเพียงใด ฉันความรู้สึกช้าเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ ฉันคิดว่าจะไหวแต่เธอรู้ไหมฉันทำไม่ได้ ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมาหากันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึง เวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหากันทีได้ไหม เติมความหวานให้ใจฉันที ไม่รู้ว่าอ้อมกอดเขานั้นจะยังเหงาเหมือนฉันหรือเปล่า
เขาร้องผิดอ่ะ เอาใหม่นะ
ไม่รู้เขาคนนั้น
เอ้า เขาเบื่อมาก